ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหลายธุรกิจเขาต้องปรับตัวนะให้ทันเทรนด์โลกนะคะ
ครับ
โดยธุรกิจตามกระแสดิจิทัลเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยก็จะเห็นการดำเนินงานด้านนี้มากขึ้น เน้นดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะคะ แต่ว่าโควิดที่ผ่านมาก็ทำให้หลายธุรกิจได้รับผลกระทบหนักค่ะ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ก็ต้องปรับตัว ทางแบงก์ชาติเองนะคะ พร้อมสนับสนุนสินเชื่อช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี พร้อมๆกับการดูแลช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ ติดตามทั้งหมดนี้จากรายงานของคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ค่ะ
จากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียมทางทะเลใน สาม ปีแรก สู่การเป็นผู้ให้บริการด้านดิจิทัลในอุตสาหกรรมเรือเดินทะเลในไทย ตอนนี้บริษัทแห่งนี้ดำเนินธุรกิจมา เจ็ด ปีแล้วค่ะ และกลายเป็นผู้นำด้าน Maritime Digitalization พัฒนาซอฟต์แวร์ แอปพลิเคชัน และแพลตฟอร์มต่างๆ เจาะตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ Niche Market ล่าสุดค่ะ พัฒนาระบบวิเคราะห์ข้อมูลการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในระบบขนส่งทางเรือ โครงการ Jarvis v s Solution เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้ทราบถึงการปล่อยคาร์บอนของเรือ หรือ Carbon Footprint ซึ่งต้องไม่เกินข้อกำหนดขององค์การทางทะเลระหว่างประเทศค่ะ เข้ากับเทรนด์ของโลกที่ต้องร่วมกันลดโลกร้อน การพัฒนาเทคโนโลยีนี้ได้รับสินเชื่อเพื่อการปรับตัวจากธนาคารพาณิชย์ ภายใต้โปรแกรมสินเชื่อฟื้นฟูของแบงก์ชาติ ที่ยกเว้นดอกเบี้ย หก เดือนแรก ผ่อนชำระสูงสุด เจ็ด ปี ทำให้บริษัทสามารถติดตั้งระบบได้ตามกำหนด มีทุนนำไปสู่การพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวใหม่สายพันธุ์ไทยแท้ ที่คาดว่าจะออกมาให้เห็นได้ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
สมัยก่อนเวลาคุณตูนทำโปรแกรมอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่โปรแกรมเมอร์จะบอกว่าเดี๋ยวเสร็จครับเดี๋ยวเสร็จครับโปรเจกต์จะจะต้องอ๋อ delay ประมาณเดือนหนึ่งครับ สมัยก่อนเราคิดว่าเฉยๆนะเดือนหนึ่งแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้เพราะว่าจากที่ผมนำเรียนคุณตูนคือปีหน้าเนี่ยมันบูมแน่นอนในเรื่องของพลังงาน ดังนั้นถ้าเราปีนี้ถ้าเราไม่เตรียมระบบระบบ อี อาร์ พี ให้ดีระบบ Maritime Platform ให้ดีเราเราจะไม่ทัน service ปีหน้าไงครับไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์แล้วก็เป็นกลยุทธ์ของผมเองด้วยว่า ในเรื่องของ Carbon Emission เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญเป็นเรื่องแรกนะครับ สิ่งที่สิ่งที่โลกจะไปเนี่ยก็คือว่า ทุกอย่างเนี่ยจะ ออกมาในเชิงของ Greenie ทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ในเชิงของ Greenie ของเราเนี่ยเราต้องกลับมาดูตัวเราเองว่าแอปพลิเคชันที่เราจะให้บริการกับลูกค้าแอปพลิเคชันที่เราจะให้บริการกับอุตสาหกรรมเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่านะอย่างปัจจุบันนี้ผม ผมโชคดีที่ผมได้ได้ไปเห็นอะไรข้างนอกจากข้างนอกมาแล้วผมกลับมาที่บ้านบ้านเราเรามาพัฒนาเอามาพัฒนาอย่างนี้เป็นต้นนะ
ผู้บริหารแบงก์ชาติให้ข้อมูลค่ะว่า สินเชื่อเพื่อการปรับตัวเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการสินเชื่อฟื้นฟู ภายใต้พรกฟื้นฟู โดยมุ่งเน้นช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในการปรับตัวฟื้นธุรกิจหลังโควิด สามารถเข้าถึงแหล่งทุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เสริมศักยภาพธุรกิจ โดยปรับหลักเกณฑ์ให้เอื้อสำหรับการกู้เพื่อลงทุน ด้วยวงเงินสูงสุดที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ภายใต้เงื่อนไขการค้ำประกันที่ยืดหยุ่นขึ้น ขณะนี้ปล่อยสินเชื่อไปแล้วราว สามร้อย ราย วงเงิน สามพัน ล้านบาท เป้าหมายเพื่อการลงทุนพัฒนาเสริมศักยภาพธุรกิจใน สาม รูปแบบ ที่สอดรับทิศทางในโลกยุค New Normal ค่ะ ได้แก่ธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กระแสดิจิทัลเทคโนโลยี และนวัตกรรมแห่งโลกอนาคต ซึ่งผู้ประกอบการสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ถึงเดือนเมษายนปี หกเจ็ด บริษัทจดทะเบียนที่จะเข้าร่วมโครงการได้ต้องเป็นบจ.ในตลาด เอ็ม เอ ไอ ค่ะ
แต่ในช่วงปี สอง ปีนี้อาจจะมีแรงผลักดันนะคะจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะคะราคาไฟฟ้าที่สูงขึ้นเนี่ยมันผลักดันให้ผู้ประกอบธุรกิจเองก็สนใจที่จะปรับตัว ส่วนหนึ่งคืออ่าได้ว่าเราเนี่ยเป็นกรีนด้วยกับสองคือเราลดต้นทุนการผลิตของเราด้วยนะคะแล้วก็ส่วนที่สามก็คือน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดก็คือถ้าเป็นผู้ประกอบธุรกิจที่ส่งสินค้าออกอะค่ะในอนาคตเราอาจจะเห็นมาตรการนะคะที่เรียกว่าอ่าต้องมาวัดนะคะในเรื่องว่าเอ๊ะธุรกิจเนี่ยมีการปล่อยของเสียปล่อยสิ่งที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าเราไม่ปรับตัวตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ทันกระแส กรีนที่จะมาในอนาคตค่ะ
กระแสธุรกิจนับจากนี้มุ่งดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนควบคู่การดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ พร้อมๆไปกับการส่งเสริมการลงทุนจากหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาสนับสนุนเพิ่มขึ้น เพื่อร่วมกันดูแลโลก ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกันค่ะ คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน